นี่อันนี้กำลัง อ๋อให้อยู่
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สูบบ่อครับ เหมาบ่อปลาครับผม
ลงแค่
นี่ครับ ปลาซิว ปลาซิวพี่น้อง ปลาซิว
ตรงนี้แหละ
แตกสดๆเลย นี่ครับทีมงาน
เออ
เดี๋ยวลากปลาซิวครับผม
เอา
ตอนนี้เป็นเวลา 1 โมงเช้าครับ ลองลากปลาซิวเบิ่ง มาท่านเนี่ยมันแห้งครับ เสียดายปลาน้อย
ดีๆ ไปทางหน้า ดีทางหน้าเอา เออ ยืดๆ ทางหน้าเอา
เออ ค่อยๆไป ค่อยๆไป บ่ต้องฟ้าว
นี่ครับ มาดูการลากปลาซิวนะครับ
นี่นะ
แม่ ปลาซิวแตกครบๆเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมาดูปลาซิวกันครับ ว่าปลาซิววันนี้ได้เยอะไหม
นี่ครับ ทางนี้ก็ไลฟ์สดครับ
อยากเห็นก่อน ขึ้นไป
โดดแล้วครับ โดดแล้วครับ โดดแล้ว โดดแล้วครับ โดดแล้ว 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 เอา โดดแล้ว มวนๆไปเลยครับพี่น้อง เอา ยกเบิ่งเลย ยกเบิ่ง โอ้โห พี่น้องเอ้ย ขาวกุ
ปลาซิวครับ ปลาซิว
ขาวกุครับ ขาวกุ ขาวกุ
นี่ขาวนี่อะไรครับ
ผาครับ <laughs> เอาดูในยอหน่อยครับ นี่ นู่นมันแตกไปอยู่กับอีดูดเบิดพุ่น โอ้ ก็พอได้อยู่เด้ล่ะ
ได้ปลาซิวสั่งได้เลยนะครับนี่
พอได้อยู่ พอได้อยู่ เอายายชู
นี่เยอะครับปลาซิวนี่
ยายชู
แค่ถังมา
ขอโทษเด้อ
มา มา มา
ฟึบ
แล้ว แค่ว่างอยู่บ่
ถังสวกเลย
ถังสวกเลยวะ
ถังสวกเลย
เดี๋ยวสวกถังก่อนเด้อครับ
นี่
เอาเต็ดลงครับ
เดี๋ยวก็เต็ดก่อนเด้อ
กระเต็ดเขา กระเต็ดเขาถังเลย
กระเต็ดปลาออกเบิดบัด
<laughs>
เลย
เต็ดเขาถัง เขาถังไปเนี่ย
เต็ดไม่เต็ด โอ้ นี่ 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 นี่
นี่ นี่ นี่
รอบแรก รอบแรก
นี่รอบแรกนะนี่ เดี๋ยวนี่ไปเดิน
รอบแรกได้แล้ว 20 บาท
เดี๋ยวก็เต็ดก่อนเด้อ
<laughs>
โอ้ย ปลาซิวครับนี่
มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักม่วนแวะมาทักทายกันครับ
เอ้ย มาง่วงเอาเราไปเริ่มเด้อ กลางทุ่ง
<laughs>
เดี๋ยวลากใหม่ครับ เดี๋ยวลากใหม่
เอาไป
ไปพุ่นที่นี่ ย่างตัดไปพุ่นแล้ววนมาหาลุงชาย เออ
ยกเขา
ผมไปรอให้ ผมไปรอคุณบ่
เนี่ยแกวนมาหาลุงชายนี่แหละ
ผมไม่ได้บอกว่ารอคุณแล้วกัน
เออ
เดี๋ยวถึงน้ำมันก็ไป
แค่บัดนี้ ขี้ตมครับ ขี้ตมไม่ตมขี้
อ้าว
โอ้ย เห็นในถัง
นี่ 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 ดูยอครับ ดูยอครับก่อนนี่ ยอยังลงดังลงดังเลย
ก็เขาได้หรอก รองเท้า รองเท้าเลยครับ
ถอด ถอด ถอด
เดิน เดิน เดี๋ยวลอง ลองไว้ถอด ไปเลย
โอ้พุ่นน่ะแตกสวดๆเลย โอ้โหซูมบ่ได้นะพี่น้องเดี๋ยวซูมให้เบิ่ง
ไหวจะนิดไงถ้าไม่ไหวมัน
มันมองบ่เห็นเนาะเห็นปลาโดดว่าพี่น้องพุ่นน่ะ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  โอ้โหปลาซิวด้วยครับนั่นปลาซิว พี่น้องเอ้ยโดดดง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 เลยพุ่น สุดยอดเลยครับ โอ้โหปลาขาวก็โดดพี่น้อง โอ้โห
ทุกขาบ่ไม่ไหวค่ะ ป้า
ดูรอบนี้ครับรอบนี้เพียบ
เดี๋ยวเอาใกล้ใกล้ใกล้
มาแล้วครับมาแล้วครับกระโดด
นี่ที่นี่เอาทั่ว
รอบนี้เอาชัวร์เอาชัวร์ เอาชัวร์เอาชัวร์ รอบนี้เอาชัวร์ดูครับ
ขาวเปี๊ยะ
เอาเพียบครับรอบนี้
ซูมครับซูม
เอาชัวร์เอาชัวร์
นะครับเห็นตัวปลานะครับน้องมันโล่งไปพอได้ครับคุณเนาะ ปลาด้วยครับนะพี่น้อง ไม่มีอะไรปนเลย
นี่ของแท้
ที่ต้องประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบก็คือจะได้
โอ้โหรอบนี้ได้หลายครับพี่น้องรอบนี้ คุณนะครับเอ็ดโอนตนเลยรอบนี้ รอบนี้ประมาณกิโลนึงครับผม โอ้โหสุดยอด สุดยอดครับผม กล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว สุดยอดสุดยอดนี่
เดี๋ยวเรานี่ใส่ก่อน ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
นี่ครับได้ปุ้มหนึ่งนี่
เก็บไว้ให้เต็มให้พอใช้วัน
ขาลาวหนึ่งปุ้ม
นะครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ นะครับวันจันทร์เนี่ยไฟฟ้าก็จะดับ
บอกระบาดเนี่ย
นะครับท่านจะ ซักเสื้อผ้าของวันนี้ก็จะเตรียมให้เรียบร้อย
แล้วมันเป็นปุ้มข้าวครับ
เดี๋ยวรอชมอีกรอบต่อไปครับผม ให้เข้าปลาออกก่อนเนาะพี่น้องเห็ดโอนตนนี่ปลาล้วนๆครับผม มันๆครับ